จากนั้นนะคะคณะได้เข้าเยี่ยมสิบเอกวิรศักดิ์พันโสอายุ สามสิบสอง ปีที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งบาดเจ็บจากเหตุการณ์หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดนราธิวาสสนธิกำลังสามฝ่ายเข้าบังคับใช้กฎหมายตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยในพื้นที่และเกิดการยิงปะทะกันขึ้นที่บ้านไอลาคอตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสโดยคณะได้มีการพูดคุยให้กำลังใจพร้อมชี้แจงสิทธิการช่วยเหลือเยียวยาและมอบกระเช้าเยี่ยมในนามของเลขาธิการสอบต.เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะต้องบอกว่าในห่วงนี้เหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะคะพี่น้องประชาชนมีส่วนสำคัญนะคะเป็นหูเป็นตาช่วยการสอดส่องดูแลด้วยนะคะพบอะไรสิ่งผิดปกติโทรไปเลยค่ะสายตรงแม่ทัพภาคที่สี่นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
ครับ ครับ
ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 หรือสายด่วนจำง่ายๆ
ครับ
หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง นะคะ
ครับ ก็สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากพบเห็น
ค่ะ
บุคคลต้องสงสัยหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ชอบมาพากลนะครับ
อืม ค่ะ